สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดไม่ลับอีกต่อไปแล้วนะคะสำหรับส่วนตัวของเชอเจ้าเองนะคะ ชอบเวลาที่ไปศาลเจ้าเนี่ยนะคะ มักจะถวายเทียนแดงคู่ใหญ่นะคะ ถวายเป็นคู่เนาะเทียนแดงคู่ใหญ่นะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าการถวายเทียนหรือว่าการถวายน้ำมันตะเกียงนะคะ เป็นเหมือนปัญญา เป็นเหมือนแสงสว่างในการนำทางชีวิตให้กับเรานั่นเองนะคะ ทุกครั้งที่ถวายเทียนก็จะตั้งจิตอธิษฐานเสมอว่า หากข้าพเจ้าจะต้องพบอุปสรรคปัญหาคราใด มีปัญหาคราใดในชีวิต ขอให้มีปัญญานะคะ ได้ก้าวข้ามและหลุดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคนั้น หรือให้มีผู้ที่มีปัญญานะคะ มาช่วยบอกชี้ทางสว่าง หรือหากขณะตอนนั้น ชีวิตนะคะกำลังมืดมนขอให้เจอแสงสว่างในปลายอุโมงค์เจอทางออก มีปัญญา คิดทำจนสำเร็จหลุดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคนั้นได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนตัวเลยนะ เพราะว่าชอบที่จะถวายมากๆเลย เราไม่รู้เลยค่ะว่าในชีวิตของเราเนี่ยจะเจอปัญหาหรือจะเจออุปสรรคเมื่อไหร่ แต่ให้รู้ไว้ว่าเราจะมีปัญญา มีแสงสว่างนำทางชีวิตเราไปตลอดไปในหนทางที่ถูกต้องนะคะ บางครั้งเราเลือกไม่ถูกเราตัดสินใจไม่ได้นะคะ บุญกุศลก็จะนำพาให้เรานั้นเลือกถูกและตัดสินใจถูกได้นั่นเองนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะอาจจะขึ้นขึ้นแบบว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ก็ส่วนใหญ่เชื่อเจ้าก็จะถวายแบบนี้มาตลอดเลยนะคะ ใครที่เชื่อก็ลองไปถวายดูนะคะ